สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพามาดูวิธีการอ่อมหอยแบบบ้านๆ นะคะ เครื่องเคียงเราก็จะมีประมาณนี้เลยค่ะ ต้นหอม ใบหอม แล้วก็ตะไคร้ แล้วก็น้ำใบย่านาง โขลกกับข้าวสารที่เราแช่ แล้วก็ใบย่านางใส่นะคะ แล้วก็จะมีน้ำปลา น้ำปลาใส่ลงไปนะคะ แล้วก็น้ำปลาร้าขวด ใส่ลงไปค่ะ ก็รสดีหน่อยๆ เพื่อความอร่อยความนัว ถ้าไม่พอก็ค่อยเติมนะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ที่สำคัญก็คือ ผงนัว ใส่เยอะก็อร่อย ใส่น้อยก็ไม่อร่อย ใส่เยอะๆ <laughs> ใส่เยอะแซ่บเยอะนะคะเนาะ แล้วก็ใส่ตะไคร้ที่เราทุบเข้าไป แล้วก็ใบเอาแทนผักอีตู่หรือใบแมงลักเรานะคะ แล้วก็คนเข้ากันค่ะ คน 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 คนเข้าไปนะคะ คนแล้วเราก็จะเอาไปตั้งที่เตาไฟธรรมชาติของเราก็คือ ดังด้วยท่อนไม้หรือว่าคนอีสานเขาเรียกท่อนฟืนนะคะ อันนี้ก็ใส่ทีหลังนะคะ ต้นหอมเดี๋ยวเราค่อยใส่ไปค่ะ แล้วก็ตามมาใส่ที่เตาธรรมชาติของเรานะคะ นี่แหละค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่แหละค่ะ ชีวิตบ้านนอกค่ะ ก็จะทำประมาณนี้นะคะ กับข้าวก็ไม่มีอะไรเยอะ นี่อะค่ะ อ่อมหอย อ่อมหอยบ้านๆ นะคะ ก็จะไม่มีอะไรมาก ก็จะประมาณนี้ ง่ายๆ ค่ะ เดี๋ยวเรารอให้มันเดือดให้มันสุกก่อนนะคะ เราค่อยเอาต้นหอมใส่ทีหลังค่ะ เดี๋ยวรอให้ไฟแรงให้มันเดือดสักหน่อยนะคะ นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวรอให้หม้อเดือดแป๊บนึง น่าอร่อยไหมคะเพื่อนๆ นี่นะคะ
กิน
พริกก็จะใส่ไปเยอะ เพราะว่ามันเผ็ด ต้องใส่นิดเดียว นี่ค่ะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ ชีวิตบ้านๆ ค่ะ ทำกับข้าว เห็นเงาด้วยนะ หม้อกำลังจะเดือดนะคะ เดี๋ยวให้หม้อเดือดแล้วก็เอาน้ำมาเพิ่มอีกสักหน่อย สิฮ้อนไวปะเนี่ย จักนาทีกันเนี่ย
4
นี่ค่ะ แซ่บๆ นะคะ หม้อน้ำชุดเนาะ พี่ๆ เพื่อนๆ อยากทำทานก็ได้นะคะ ง่ายๆ ค่ะ ไม่มีเครื่องอะไรเยอะ แค่เราทำอร่อยก็พอแล้วค่ะ ไม่ต้องใส่อะไรเยอะ
เกินละ
ตัดพอแล้วเนี่ย ค่ะ แล้วคลิปนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้นะคะ